ค่ะตอนนี้ภาคใต้ก็ยังเป็นพิกัดที่ต้องจับตารายงานสถานการณ์กันต่อนะคะภูเก็ตเนี่ยน้ำระลอกสองมาแล้วอย่างที่คุณธิดารัตน์รายงานเมื่อสักครู่นะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะนี่เป็นภาพช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้คุณอัครวุฒินักข่าวพลเมืองจังหวัดภูเก็ตก็ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่าน C-site เหมือนกันคือสถานการณ์เมื่อวานที่ภูเก็ตต้องเล่าว่าฝนตกหนักสลับกับตกเล็กน้อยแต่ตกทั้งวันปริมาณน้ำหลายจุดเพิ่มสูงขึ้นจุดที่ต้องจับตาของภูเก็ตคือคลองบางใหญ่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นพิกัดรับน้ำน้ำเนี่ยเอ่อล้นท่วมผิวการจราจรบริเวณแยกธนาคารชาร์เตอร์ถนนกลางแล้วก็จุดใหญ่ๆที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของภูเก็ตเนี่ยค่ะนี่ระลอกสองของภูเก็ตเมื่อวานนี้ก็เลยได้เห็นภาพทางเทศบาลนครภูเก็ตมีการใช้รถประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเตรียมความพร้อมนำกระสอบทรายกั้นหน้าบ้านป้องกันน้ำค่ะยกของขึ้นที่สูงรวมถึงตอนนี้มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังดินสไลด์ในเส้นทางป่าตองนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่จะเดินทางในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตวันนี้ยังคงต้องตรวจสอบเส้นทางก่อนการเดินทางค่ะจากในตัวเมืองแฟนขยับมาดูอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสำหรับภูเก็ตพิกัดนี้เป็นชุมชนซอยพะเนียงนะคะแล้วก็ซอยสามกองหนึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเหมือนกันแต่ตรงนั้นเป็นแอ่งน้ำขุมเหมืองเก่าเคยมีเหมืองค่ะแล้วก็เป็นแอ่งน้ำขุมเหมืองเก่าก็รับน้ำรับน้ำมาจากเขานางพันธุรัตน์และเขากระทูนะคะตอนนี้จุดนั้นน้ำเริ่มจะเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนในชุมชนใกล้เคียงค่ะ ท่วมต่อเนื่องมาตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันนี้น้ำยังไม่ลงเลยนะคะตอนนี้เนี่ยชาวบ้านรายงานว่าเฝ้าจับตาระดับน้ำทุกชั่วโมงเหมือนกับว่าค่อยๆลดลงแต่มันช้าเหลือเกินค่ะแต่ก็มีฝนตกลงมาเติมด้วยนะคะหลายคนบอกว่ารอบนี้สำหรับภูเก็ตหนักที่สุดในรอบหลายปีค่ะ
ตอนนี้นะน้ำก็ยังนิ่ง ยังไม่ลดเลยอะลูก แต่ไม่รู้ช่วงนี้คือทำไมน้ำมันนึงหนุนขึ้นมาอีกนะ ปกติก็จะลงหน่อยหนึ่งแล้วตรงเนี้ย นี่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 ปิ่มเหมือนเดิมอีกแล้ว จ้ะรู้สึกว่าน้ำเนี่ยจะไหลมาจากข้างบนมากกว่า ข้างบนนู้นอ่ะมันยังไหลลงมาหาขุมเราไง ขุมเรามันต่ำมาลูกตรงเนี้ย ตรงเนี้ยต่ำสุดแล้วแถวเนี้ยเวิ้งเนี้ยที่เนี่ยต่ำสุด แล้วข้างหลังนี่มันเป็นขุมน้ำด้วยลูกเวลาน้ำล้นมาก็ลงนี่อย่างเดียว ตรงนี้ปีเนี้ยรอบที่สี่
ตรงนี้ ที่เคยเห็นนะติดแต่ยุคนั้นนะก็ก็ท่วมมาถึงแขตรงหัวโค้งนั้นอีกเดียวตรงนี้รู้สึกว่าจะจะไม่เคยเห็นท่วมแบบนี้นะแต่มาครั้งนี้ท่วมแบบนี้ หนอนั้นก็มันก็นักเหมือนกันแต่มันก็ไม่นักแบบนี้บางทีก็ไม่ถึงวันไรแบบนี้ก็ยุบนะก็ยุบ
คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมยังอยู่ที่ภูเก็ตนะคะตอนนี้โครงการชลประทานภูเก็ตแจ้งเตือนว่ายังคงต้องยกของขึ้นที่สูงทางเทศบาลมาตรการล่าสุดตอนนี้สำหรับภูเก็ตคือติดตั้งเครื่องสูบน้ำ สองถึงสาม เครื่องเขาจะสูบน้ำลงพื้นที่คลองบางใหญ่แล้วเดี๋ยวดันออกสู่ทะเลเบื้องต้นเนี่ยประเมินสถานการณ์คร่าวๆของภูเก็ตถ้าฝนไม่ตกลงมาเติมวันนี้สถานการณ์น่าจะคลี่คลายนะคะใครที่ต้องการความช่วยเหลือสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมสามารถแจ้งไปได้สองพิกัดเดี๋ยวแฟงให้หมายเลขสายด่วนเอาไว้นะคะหมายเลขแรกค่ะ หนึ่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ แจ้งไปที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตอีกหมายเลขหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแจ้งไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตหมายเลขสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ด สองหมายเลขนี้ที่ให้ไว้ฟรีนะคะแคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเบื้องต้นสถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าระวังกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศสถานการณ์ว่าภูเก็ตต้องเฝ้าระวังฝนนะคะภาพรวมภาคใต้ด้วยล่ะค่ะไปจนถึงยี่สิบสามตุลาคมนี้ค่ะ